ก่อน มาไปเลย เอาละครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับสู่สุขคนนะครับทั้งในและต่างประเทศทั่วทิศทั่วไทยทั่วโลกกันเลยนะครับผม อ่ะมื้อนี้ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องNONPOR CHANNEL นะครับ เห็นอยู่ตัวหน้านี่ครับเป็นหอยปังนะครับบ่แม่นหอยโข่งบ่แม่นหอยเชอรี่ นะบ่แม่นหอยจุ๊บหอยจึ๊บอิหยังนะนี่เป็น หอยปัง สดๆกันเลยนะครับนี่จัดมาประมาณสัก2 กิโลนะตัวใหญ่นะพี่น้อง นี่ สุดๆเลยนะ เนื้อหวานๆกันแน่ๆครับ นี่ ไปลวกก่อนไปต้มก่อนนะครับฆ่าเชื้อก่อนแล้วเราก็มาราดด้วยน้ำส้มตำนะครับด้วยน้ำตำบักหุ่งปลาแดกนัวๆกันนะครับมื้อนี้ จัดมาให้พี่น้องได้รับชมครับนี่ ไปเฮ็ดกันเลยครับ นี่แซ่บๆครับจวด น้ำเดือดแล้วนะครับใส่ใบมะกรูดกับใบกะเพราลงไปนะครับนี่หอยนะครับหอย ใส่ลงไปเลย ตัวนี้ก็ลอยๆ อ๋อหอยเน่าป่ะเนี่ย <laughs> ต้มทิ้งไว้จนฝาหอยเปิดนะครับแล้วเราค่อยมาเบิ่งกัน คราวเดียวครับบ่ต้องต้มโดน เอาละครับมาเบิ่งกันครับผม นี่ฝาหอยก็จะเริ่มเปิดแล้วนะ เดี๋ยวตักมาให้ดูสักตัวตัวใหญ่นี่ครับ นี่ อ้วนๆเต็มกันเลยนะครับสาเหตุนะครับทุกท่านถามว่า เป็นหยังต้มหอยคือใส่น้ำหลายแต่คือหนึ่งครับ สังเกตเลยว่าถ้าเราใส่น้ำหน่อยนี่พวก ขี้ดินที่อยู่ในตัวหอยมันสิบ่ออกนะครับ ถ้าเราใส่น้ำหลายจังซี่ เวลาหอยเปิดฝาปั๊บนะแล้วก็ขี้ดินเขาจะหรือว่าเศษอิหยังที่ว่าติดอยู่เนาะในหอยข้างในก็สิลอยออกมานำน้ำข้างนอกจังซี่ครับ นี่เป็นหยังผมต้มใส่น้ำหลาย เรื่องในน้ำมันก็มี สิ่งเจือปนหลายอยู่นะที่ออกมาจากหอยอ่ะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพักไว้เย็นก่อนนะครับ โอเค เอาละครับนี่ผมก็จับ หอยหงายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่จากเฮาที่ต้มเสร็จเฮาก็มาหงายใส่ถาดไว้เรียบร้อยรอน้ำส้มตำที่เฮาสิตำต่อจากนี้ไปนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้อ้าวเนื้อแน่นๆกันเลย ไป ตำน้ำตำบักหุ่งกันครับอันนี้ มาตำกันเลยพริกนี่บ่ฮู้ครับหลายเติบ บ่ได้นับ อ่ะ ยอง นะกอกนี่ ใส่ลงไปบักนาวสุกนะครับโอ้ย โอ้ยเหี่ย เขือเทศ น้ำปลาแดกโอ้โห นี่ อย่าไป รอนะครับใส่หลายๆเลยนี่น้ำปลาเติมไป ขาดบ่ได้ในใจเธอนะครับผงนัว จัดไปครึ่งช้อนโต๊ะหวายซ่านนี่ นัวเอาแต่น้ำเลยครับน้ำแข็งๆผสมมันเข้ากันยองบักกอกให้กินออกจักหน่อยก่อนนี่ บักนาวก็หอมเหลือเกินนะถึงจะเปลือกเหลืองก็ช่างเถอะ นี่ น้ำลายแตกจับๆเลยครับ โอ้ หอยก็รอเราแล้วนะครับ มาเด้อพี่น้องมันจะเสียบเหมือนกันวะนี่ อู้ คักไหลพ่อแม่เอ้ย กินได้วะนี่พี่เพชรคักแท้ อ่ะสุดท้าย ผักชีใบเลื่อย นี่ เพิ่มความหอมเข้าไปสิได้ดับกลิ่นคาวของ หอยนะครับนี่ เพิ่มสีสันให้สวยงามไปนั่นในโตโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้องหอยของเฮาก็พร้อมแล้วนะครับหงายรอแล้วนะเอา นี่ละ สุดยอดมาชิมเบิ้งวันนี้ครับ เอามาแล้วครับซิมกันเบิ้งเลยนะครับโอ้โห น้ำมันหายไปเซเบิดนี่ ผมจากหอย นี่ สดน้ำก่อนเลย โอ้ น้ำแห้งเบิด เปิดฉากด้วยตัวใหญ่นะครับ โอ้โห ลืมแนะนำผัก ใส่บัวแดงบัวอ่อนนะครับ โอ้ผักขนาดเลย ออกมาสิลูก โอ้ขาด หมดละ หวานใส่ครับมันใหญ่เบิ่งหน่อย ใบบัวเนี่ย ขออนุญาตซดน้ำก่อน ดึงบ่ออกปานใดนะ สะระแหน่ หอมๆ โอ้ <laughs> หอยเหี้ย โอ้นี่ต้นนี่ออกมาเบิดเลย น้ำหายไปเบิด โอ้นี่มันอยู่กับผักข้างล่างครับ เข้ากันดีดีเด้พี่น้องสายบัวนี่ ลองซื้อมากินเด้อ แช่น้ำเกลือ ต้องซื้อมาก็ต้อง แช่น้ำเกลือก่อนเด้อ เพราะว่าเรากินสด ตัวแกงง่ายตัวแกงยาก โอ้ มือดึงมึงกันนะ โอ้ว้าว ยุงกัด <laughs> นะ ขึ้นอยู่กับการต้มนะครับ ถ้าเราต้ม อันนี้ต้มบ่โดนมาใด ถูกไหมต้องหันภาษาใจ เบิ่ง ได้ของนะพี่น้องครับ โอ้ กินบ่สุภาพเป็นไดขอโทษขออภัยนะครับ โอ้ยุง โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย โอ้แน่นปึก เอา โอ้ น้ำปลาแดกสุดยอดเลย โอ้ย <laughs> หมดไรนี่ละเด้อนี่ โอ้ยข่อยต้มโดนเอ้ยบ่โดนบันไดนะ ก็เลยออกมาเบิด ชุ่มช่ำ อันนี้ก็เอาไปปลูกต่อได้อีก โอ้นำสายบัวคักๆมึงกันนะมันนี่ มัดง่ายๆกันเลย ม้วนใส่ง่ายๆเลย โอ้โหใหญ่กว่าหอยอีกหลายเท่า ได้ตัวใดพร้อมแล้วหอย ว้ายตัวนี้คือจอยแท้ ค้างไว้สองมื้อ ก็เลยจอย เดี๋ยว เอาจากหลายๆตัวเนี่ยเนาะ มันเต็มคำมันนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขออภัยเด้อ มันบ่ออกมาเบิด มันม่วนลายสุไลเหรอ มันต้มมาโดนบัดใด นี่ออกมาหลายสุดก็ซ้ำนี่แหละ มา อีหลาจักหน่อย โอ้โห โอ้อันนี้อันพอหล่อเลยเครื่องนะครับ อันหอย เอาสำนีสักก้อนเลยขาดช่วง ตาม โอ้ โอ้เสียเทียดนะ โอ้ เออ จกหอยแล้วบัดนี้ <laughs> ขอสดน้ำจากหอยก่อนนะครับ <laughs> สดๆเลย สดสด สดจากหอยพระจันว่า โอ้พี่น้องเอ้ยยุ่งหลายแห้ง ไอ้ตัวนี้อ้วนอ้วน เพีย อู้ ลังการ อุ้ย หลุดปุดออกสิ ต้องใส่มือจก บ่มักหอยบ่มักเสียบ ใส่มือซอย สุดท้ายก็โดนเสียบเหมือนเดิม <laughs> ฮ่าฮ่า มันอีปุ้ยแล้วบัดนี้ อัดซองไปเลย ครับยังไงเบิ่งน่ะ โอ้เปล่ากินก้อนยุงกัด อีกจะคำหนึ่ง อู้ ให้ครับยุงนี่ไหม ให้กูเมียก็ยุงนี่แหละ โอ้ อ่ะโอเคแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเผ็ดย่างแห้งเลย ยุงก็หลายอู้แซ่บขนาดเลย เนาะ อ่ะก่อนจากกันไปครับถ้าท่านใดมักคลิปสไตล์นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องผมนำนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมถึงช่วงสุดท้ายนี่แหละอ่ะสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน <laughs> หูอื้อเผ็ดจนปากบวมหมดแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้ามาแซ่บๆนัวๆกันจังสี่ครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บายครับ